สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับพี่น้องสมาชิกนะครับทุกท่านในช่องทาง YouTube นะครับคลิปนี้นะครับมาพบกับแนวทางนิเคอิเช้าบ่าย วี ไอ พี แล้วก็หุ้นนิเคอิเช้าบ่ายปกตินะครับพี่ๆสำหรับแนวทางของเราเมื่อวานนี้นะครับผม น่าจะมาแค่เลขเด่นหรือเปล่านะครับ วี ไอ พี มาเจาะหนึ่งรอบเนาะ เช้านะครับผมให้เก้ากับสามผลที่ออกห้า ห้า สาม สี่ ห้านะครับเนาะห้าบนห้าล่างเลยนะครับ ก็ให้สาม ห้า เก้า ห้านะครับมาสาม ห้านะครับเนาะมาตัวกลับ ใครเอาสามไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่สาม ห้า ห้า สามนะครับ มาตัวเจาะเนาะเด่นรอง บ่ายให้ศูนย์กับหกผลที่ออกเก้า เก้า สี่กับสี่ ศูนย์นะครับ เน้นศูนย์ ห้ามาสี่ ศูนย์เนาะหกไม่มาใครเอาศูนย์ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่สี่ ศูนย์นะครับมาแค่เลขเด่นรอบบ่าย เจาะไม่มานะครับ ส่วนในรอบหุ้นปกติ หุ้นปกตินะครับเช้าให้สี่กับแปดนะครับผลที่ออกห้า สาม เจ็ด หก แปดนะครับของเราหก แปดไม่มีเนาะใครรูดที่แปดเข้าไปที่หก แปดนะครับเน้นสี่ เจ็ดมาสาม เจ็ดนะครับพี่ๆแต้มเดียวนะครับผม บ่ายให้หนึ่งกับสองนะครับผลที่ออกศูนย์ เจ็ด หก ศูนย์ เจ็ดนะครับอันนี้ก็หลุดไป เจ็ดบนเจ็ดล่างเลยนะครับ ก็มาประมาณนี้นะครับพี่ๆเนาะสำหรับแนวทางเมื่อวานนี้ ก็หลุดไปหนึ่งรอบนะครับในรอบหุ้นนะครับ ส่วนแนวทางของวันนี้นะครับผมก่อนไปรับชมนะครับน้องแอดขอฝากนะครับคำเตือนพี่ๆสมาชิก แนวทางตัวเลขนะครับทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมชื่นชอบ แนวทางตัวเลขแล้วค่อยตามนะครับ เช้า วี ไอ พี นะครับให้สองกับแปด รูดไปที่เลข แปดนะครับ แปด สาม แปด สี่ แปด ห้า สอง สาม สอง สี่ สอง ห้า สามตัวนะครับผมสอง แปด สี่นะครับ ก็นะครับพี่ๆต้อง เดี๋ยวมีพี่ๆสมาชิกท่านหนึ่งเนาะบอกว่าอยากให้น้องแอด อยากให้น้องแอดนะครับหาปากกาที่เส้นใหญ่กว่านี้ขึ้นมานิดหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวผมจะลองหาดูนะครับพี่ๆแต่ว่า แต่ว่าขนาดนี้ก็ถือว่าน้องแอดก็พยายามเขียนให้ ชัดนะครับเนาะเพราะว่า บางวันนะครับก็อาจจะชัดบ้างไม่ชัดบ้างเพราะว่าบางวันนั้นผมผมรีบนะครับพี่เนาะก็อย่างที่บอกว่าบางครั้งทำงานควบคู่ไปด้วย อาจจะรีบยังไงต้องขอโทษบางวันก็ง่วงนอนนะครับเนาะก็อาจจะมีตัวหนังสือที่ ไม่ชัดบ้างยังไงต้องขอโทษพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับเพราะว่า บางท่านเนาะนะครับ รวมถึงตัวผมด้วยนะครับบางท่านก็อาจจะสายตาไม่ค่อยดีนะครับพี่ๆเนาะ นะครับก็เดี๋ยวน้องแอดจะหา นะครับเนาะเส้นใหญ่ๆขึ้นมาอีกนิดหนึ่งเพราะว่าถ้าเกิดเส้นใหญ่เกินมันก็จะเปลืองเปลืองพื้นที่นะครับประมาณนี้เนาะ สำหรับใน รอบบ่ายนะครับรอบบ่ายผมให้ไปที่ สามกับเก้านะครับรูดไปที่ เก้านะครับผม รูดไปที่เก้านะครับก็จะมีที่ เก้าศูนย์ เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าห้า สามศูนย์ สามสี่ สามเก้า นะครับ สามตัวให้ไปที่สามเก้าศูนย์นะครับ บ่าย วี ไอ พี เนาะ นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนปากกาที่เน้นนะครับเน้นเดี๋ยวผมจะหาซื้อเนาะเพราะว่าบางที พอเราไปถึงหน้าร้านจริงๆนะครับ บางทีเลิกงานมาบางทีก็ลืมนะครับเนาะรีบมาทำแนวทางนะครับก็ลืม พูดไว้น่าจะหลายอาทิตย์น่าจะเป็นเดือนแล้วนะครับสำหรับปากกาสีแดงที่ที่ขีดเส้นใต้เนาะก็ต้องขอโทษนะครับพี่ๆเดี๋ยวนะครับน้องแอดจะหาซื้อนะครับ ตัวขีดเส้นเนาะ ในรอบหุ้นปกตินะครับพี่ๆ ใน รอบหุ้นปกติเช้าเนี่ยนะครับให้ไปที่เลขเก้ากับเลขสองนะครับ สายรูดผมให้ไปที่เลขสองนะครับผม สองสี่ สองห้า สองแปด เก้าสี่ เก้าห้า เก้าแปด สามตัวเก้าสองห้านะครับผม นะครับก็จะประมาณนี้รอบเช้าส่วนในรอบบ่ายนะครับ ในรอบบ่ายก็ให้ไปที่แปดกับสองนะครับแต่ว่าผมให้รูดไปที่เลขแปดนะครับ แปดหนึ่ง แปดห้า แปดหก สองหนึ่ง สองห้า สองหก สามตัวนะครับสองแปดหนึ่ง นะครับ นะครับผมแนวทางก็จะประมาณนี้นะครับหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายปกติแล้วก็นิเคอิเช้าบ่าย วี ไอ พี นะครับวันนี้ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะนะครับขอให้มาเด้งๆปังๆนะครับคลิปนี้ขอให้โชคดีนะครับพี่ๆกราบสวัสดีครับ